ครูคะตัวแคปซูลทานตอนไหนใช่ไหมคะตัวแคปซูล หมายถึงแคปซูลตัวนี้เหรอคะ ฮัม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  ตัวแคปซูลนะคะถ้าใครอยากกินแคปซูลให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะคะกินแล้วอ่ะมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักทุกคนช่วยกันกระจายข่าวด้วยนะคะว่าแบรนด์นพเก้าไม่ได้ขายชาลดน้ำหนักนะคะของเราไม่ใช่ยาลดน้ำหนักไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีสารใดๆทั้งสิ้นนะคะสามารถนำส่งตรวจได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นสมุนไพรแท้ๆที่บดละเอียดแล้วอัดเม็ด ไม่ใช่ยาใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ที่เห็นเป็นแคปซูลเพราะว่าอีฉันไม่สามารถที่จะให้คุณชงกินได้เพราะมันเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนมีรสชาติขมนะจ๊ะเผ็ดร้อนขมเผ็ดร้อนนะคะคนอิสลามกินได้ นะคะแล้วทีนี้จะบอกว่า กินยังไงให้มีประสิทธิผลประสิทธิภาพกินยังไงถึงจะให้แบบว่าครูคะกินยังไงให้พุงมันไม่ออกครูคะกินยังไงให้ไขมันส่วนเกินมันหายแบบครูครูคะกินยังไงให้หน้าอกมันใหญ่ๆมันไม่หย่อนคล้อยแล้วก็ผิวพรรณแบบขาวจั๊วแบบครูอะไรแบบนี้นะคะครูนะคะด้วยความที่ป่วยเนาะเปลี่ยนอวัยวะเทียมนะคะทุกคนไม่สามารถที่จะกินยาลดน้ำหนักได้ไม่สามารถทำศัลยกรรมได้ไม่สามารถฉีดให้ตัวเองขาวได้หรือไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากกินสมุนไพรนะคะทำไมเราไม่ใช่ยาลดน้ำหนักแล้วทำไมเราถึงรูปร่างดีถึงไม่มีไขมันส่วนเกินถึงผิวดีนมโตเอ้ยหน้าอกโตเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะของเราอะค่ะมีสมุนไพรตัวที่อะไรคะตัวที่ทำให้เราอิ่มนานฟังนะคะ บางตัวทำให้เราอิ่มนานบางตัวต้านอนุมูลอิสระทุกคนต้านอนุมูลอิสระก็คือบางตัวก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายดีบางตัวก็ช่วยทำให้ร่างกายของเราอะทุกคน ช่วยแบบอะไรที่ร่างกายไม่ต้องการเลยแบบนี้ค่ะเขาก็จะทำให้เราอ่ะเฮ้ยขับออกมาอะไรแบบนี้นะคะคือจริงๆแล้วการขับถ่ายดีก็ไม่ใช่จะทำให้ผอมนะทุกคนแต่มันจะทำให้เราไม่มีหน้าท้อง นะทีนี้วิธีการกิน หนึ่งค่ะคุณต้องกินตอนท้องว่างสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนหรือเป็นโรคกระเพาะนะคะเพราะว่าสมุนไพรฤทธิ์ร้อนบางตัวมันระคายกระเพาะอาหารเพราะอะไรคะความร้อนเนาะสมมติว่าใครที่เป็นกรดไหลย้อนหรือใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารอย่างเงี้ยเวลากินอะไรเข้าไป บุกทุกพื้นที่ใช่ไหมคะเวลาเรากินอะไรเข้าไปอ่ะมันเกิดความร้อนไงทุกคนมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยเลอแบบร้อนๆแบบอาการอะไรแบบนี้ค่ะเฮ้ยดูแสบๆท้องนิดๆอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะคะมันไปเจอแผลของคุณแต่ถ้าหากว่าคุณเป็นกระเพาะอาหารหรือว่าคุณเป็นกรดไหลย้อนให้คุณกินก่อนและหลังอาหาร5นาทีก็พอนะคะหรือกินอาหารเสร็จก็กินได้เลยอย่างเงี้ยค่ะหรือกินเสร็จก็กินอาหารได้เลยก็ได้แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพและประสิทธิผล แบบเต็มเปี่ยมเหมือนคนที่เขาสามารถกินตอนท้องว่างได้นะคะเพราะว่าของคุณนะมันจะต้องย่อยไปพร้อมกับอาหารมันจะทำงานไปพร้อมๆกับอาหารไงมันก็จะมีสิ่งรบกวนนะคะเหมือนอาหารไปรบกวนมันนะคะการทำงานมันก็ซึมไปกับอาหารบ้างนู่นนี่บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะหรือสำหรับคนที่ไม่ได้ไปกรดไหลย้อนทุกคนขากินก่อนหรือหลังอาหารนานๆไปเลยค่ะสักครึ่งถึง1ชั่วโมงให้มันทำงานให้มันทำปฏิกิริยาแล้วที่สำคัญที่สุด สำหรับคนที่อยากดูแล รูปร่างแบบครูนะคะหรือผิวพรรณหรือหน้าอกเราต้องกินอย่างน้อยสุด2เม็ด ต่อวันน้อยสุดแล้วนะต่อวันแต่ถ้าคนกินดูแลสุขภาพเฉยๆไม่ได้อยากหุ่นดีไม่ได้อยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินเพื่อดูแลสุขภาพไปเรื่อยๆๆก็วันละเม็ดก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากสวยเร็วสวยไวสวยอะไรเงี้ยเช้า2เที่ยง2เย็น2จัดเลยเอาที่ร่างกายเรารับไหวนะคะเพราะสมุนไพรไม่ใช่ยานะคะ2เม็ด4เม็ด6เม็ด8เม็ดถือว่าร่างกายรับได้นะคะผิวคุณจะดีได้คุณจะแข็งแรงได้คุณจะไม่เจ็บป่วยแบบมากมายหรือว่าอะไรได้ สำคัญที่สุดคือน้ำ คุณต้องกินน้ำไม่ต่ำกว่าวันละ1ลิตรเลยนะก็อีฉันรู้ไงอีฉันก็กินน้ำเยอะเห็นไหมบวกกลับไปช่วยกันกับสมุนไพร9ชนิดของเราจริงๆไม่9นะ18ชนิดไปเลยนะคะ นะคะโชว์นานไม่ได้ทุกคนเพราะมีทีทีอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นค่ะนะคะวิธีการทานน้ำอย่าต่ำกว่า1ลิตร ไม่อยากลดน้ำหนักกินได้ไหมกินได้ค่ะทุกคนเพราะว่าสมุนไพรของเราอะค่ะจริงๆแล้วเขาดูแลสุขภาพนั่นแหละนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูแลในเรื่องของกระดูกเอ่ยในเรื่องของ แบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนั่งสมาธิก็กระดูกไปรบกวนเขาดังก๊อกดังแก๊กขยับนิดนึงหรือว่าบางคนก็ตดเหม็นๆเพราะว่า ถ่ายไม่ค่อยออกหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็กินดูแลเขานะคะให้มัน balance จะได้ตดหอมกระดูกจะได้ไม่ก๊อกไม่แก๊กนะคะประมาณนี้